มามายืนเล้าวันนี้เนี่ยมายืนเล้านี่นี่มายืนนี่มายืนเปิดตะโกนเล้าวันนี้แบบยืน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 แบบยืนยืนแบบทำเป็นด่าทำเป็นด่าเอ้ยแต่เราด่ามันอะแต่ทำเป็นด่ากันเองอะด่ามันอะ
อะไรวะ
ยืนเปิดตะโกนอะยืนเปิดตะโกนตรงเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวพวกมึงไปงัดบ้านกันเผื่อได้งัดหน้าคนไว้
ไม่ดีปะล่ะมาดิ
เอ้ยมีแรงงัดด้วยตอนนั้นอ่ะเสียงเมื่อกี้มีแรงงัดด้วยมีแรงไกวเปให้หลานบอกว่าเก็บแรงไว้ไกวเปให้หลานดีกว่าตรงนั้นอ่ะ ตรงนั้นไม่ได้ไปทำงานแล้วทำงานกรมทำงานแก๊งอ่ะ
เอ้ยอย่าพูดเยอะ
ส่งหน้าเข้าบ้านพักคนชราเลย
อย่าพูดเยอะเฮ้ยเดี๋ยวเจ็บปากจะพูดไม่ได้
อะไรนะ <laughs> หูฟังกูดับ แป๊บนึงอย่าเพิ่งพูดหูฟังดับอีฟก่อนอีฟก่อนหูฟังดับ
โอเค
แป๊บนึงไปเอาหัวชาร์จหูฟังก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเจอกัน
อยากโดนอยากโดนสักสองสามแผลอ่ะพี่
ไม่ดีเราหูมันตึงไง แก่แล้วหูตึงแก๊งนี้รับแต่คนแก่เข้าแก๊งไอ้เหี้ย หูจะหน่วงอยู่แล้วมั้งน่ะ พูดอะไรไปก็ฮะฮะฮะไอ้เหี้ย
อยากโดนสักสองสามแผลอะอะไรเงี้ย
เหี้ยแม่งแม่งรับแต่แม่งเอ้ยทำไมแก๊งเราแม่งรับแต่คนมีอายุเข้าแก๊งไอ้เหี้ยหูก็หน่วงไอ้สัตว์แต่ละคนไอ้เหี้ยพูดเหี้ยอะไรรอบเดียวไม่รู้เรื่อง
ไม่เข้าใจเหมือนกันอันนี้
บ่นเหี้ยอะไรไว้แดงนี่กูเข้ามาใหม่มึงยังไม่บ่นเลิกบ่นไอ้เหี้ยแดงไอ้สัตว์
แก
กูดูมาดิเหี้ยมาด่ากู
เฮียแรงแรงพูด
ที่แดงที่แดงนี่ชื่อหรือหนวดไว้สัตว์
แรงพูดแรงพูดแรงพูดมันยังไม่มีเลยเฮียแก่ก็แก่เฮียคนที่เรารับมาแรงพูดยังไม่มียังยังอยากจะพูดอีกเฮียนั่นอ่ะ
แรงน่าจะหมดนะทรงเนี้ย
เออและเสนอเสนอหน้าพูดตลอดนะเวลาแบบเขาเคยคุยกับทีซีเสนอหน้ามาตลอดไอ้แรงพูดไม่มีเนี่ย เสนอหน้ามาตลอดไอ้คนพูดมีแรงพูด
อย่าพูดเยอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเพื่อนเป็นลมนะไอ้สัตว์
จริงกูเป็นลมมาแล้วกูโดนมันกระทืบมาไอ้สัตว์ล่าสุดอะเพื่อน
เขาให้เอาเอาแปรงฟันแปรงไอ้เหี้ยเอาแปรงขัดส้วมแปรง
โอ้โหด่ามึงเสียเลยมึงดูดิ
กูเหม็นดิ
โทษทีพี่โทษทีโทษที
เออเหี้ย อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะมึงอะ
เฮียแต่แต่อันนี้แต่อันนี้อันนี้อันนี้เสียจริงแซวเพื่อนมึงดูแซวเพื่อนตัวเองดิ แซวเพื่อนแบบว่าไอ้ไอ้ไอ้แซวเพื่อนแบบใช้
ไม่อยากว่าก่อนไม่อยาก
อะไร
แปรงขัดขัดส้วมอ่ะ
ไปเถอะไอ้เหี้ยกูเหม็นปากคนวะ
เออจริงอันนี้จริง
ไปงัดบ้านหน้าบ้านเจเคได้หรอไป
ไอ้เหี้ยอยากอยากอยากหลบว่ะอยากหลบอ่ะอยากสลบ
ไปงัดบ้านหน้าบ้านเจเคดีกว่าครับไป
เว้ยอยากอยากนี่ว่ะไอ้เหี้ยอยากโดนคนแก่ทืบว่ะอยากโดนคนแก่ทืบว่ะ
อยากโดนนวด
โอ้ยมีตาไปวะเนี่ยไอ้เฮียยิงยังไม่โดนเลย
กูจะยิงกระบาลมึงอ่ะถ้ากูมีปืนอ่ะกูไม่มีนั่นแหละไอ้ตา
นี่อย่าโดนไม่ไหร่สัตว์โดนไม่ไหร่กูยิงผ่านหญ้าด้วยไอ้โง่
โดนปะโดนปะโดนโดนปะ
เฮ้ย
จากโรงแรมค่าเราเอาไว้น้องนักหนึ่งกับนกตุ่มเสาพังยับยิงเสาเสาเรียกร้องก็ไปหาสักครึ่ง